หวัดดีครับ
มาจากบ้าน
เอาอีกแล้ว โอ้ช่องดารามาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับผม
โอ
โอ้ช่องดา
ช่องป๋าอำนาจ
้สวัสดีครับ
ราช่องดาราแม่
เออช่องพ่อมอดช่องปากู้ช่องพ่อ
สวัสดีครับผม
โอ้
อาทิตย์
บ่ธรรมดาเลยโอ้กล้องสี่หากล้องวะนะ
หลังจาก
เอา
โอ
วันนี้
้
หลังจากวันไปซิมขวาหนูฝีมือพ่อเอกแล้วเป็นไงครับคอมเมนต์เนี่ย
เอา
โอ้ว่ามันคัก
ไว้ ใบใบกระเดาอยู่ในหม้อหมดเลยคอยตา
ไทยเราเบิ่งแต่บอล
ไปกับน้ำแข็งไม่ได้ว่า
กินเลย เห็นอยู่ตัวเสียนนเห็นอยู่ตัวเมื่อวาน
ใบกระเดาก็ใบอีหลาผมก็เคยได้กินได้ใบใบอีหลาเนี่ย
เออนั่นล่ะจัง
คันนี้
เห็นบ่
ว่าเพิ่นว่า
ให้ผมคันใบอีหลานี่ที่เป็นใบเขียว
อีหลาอีหลาผมก็
เออเออเออ
เลื่อยดิ
ผมก็ยังว่ามันเป็นแนวใด
เอ้ยแขวเลยอันนั้น
เรียน
ใบอีหลา
อันนี้พักที่ไปเรื่อยไปยีหลาทั้งโคราชทั้งเขตพวกเปิ้นนั่น
ใช้ผมเอิ้นใบอีหลา
อืม
อีหลาสะระเนียต้นหอมผักชีนี่
แต่ว่าอันนี้ยีหลาแท้
เขาจะมัดรวมกัน
อืมสุด
แต่ว่าผมหากก็ได้ยินว่าอยู่นี่เอิ้นอีหลา
อันนี้ หัวหนูครับ
มันอีหยังอีกล่ะเอา
จักตัวน่ะจักตัวน่ะนะ
ผมมาเบิดต้น
ต้นต้นมันเลย
อันดับแรกใส่หยังก่อนเนี่ย
บ่หนูจักตัวนั่น
ใส่หนูนี่แหละ
เอาใส่หนูเลย
อ๋อสูตรพ่อเอกแบบนี้ครับบ่ล้วนเลยสูตรเล่าขัวเลย
นี่นะมันโคตรแล้วดิโคตรแล้ว ฝีมือของพ่อเอกลองมือกันเลยตัว
อืม
เอ้ามันมันติดเหลืองติด
หนูนี่
มือขึ้นเอ้ย
แดงมานี่
หัวมันก็ติดเบิด
บ่บ่ติด
รวดเดียว
แล้วเนาะ
เบิดเลย
จบเกมแล้วไปเลย
แม่นวะ
รวดเดียว
อย่าไปว่าที่ล่ะอย่าไปว่าที่ล่ะ
โอ้พี่น้องพูดนะ
อืม
โอ้ยมื้อนี้หลายเด้เมื่อวานนี่บ่หลายเด้
ขัวหนูครับพี่น้องขัวหนู
โอ้วันบ่ได้ตัวนี้
ได้เคฟ
เตี้ย
อ๋อ
เคฟพอองค์หญิง
โอ้ลองมือเลยตัว
พ่อเอก
ปลาปิดบ่
กับเสียนนท์เมื่อวานเพิ่นติดใจเด้
ปลาปิดบ่
มื่อนี้กี้เด็ดเข้าวันนี่เพราะว่ามันมีอันนี้เนี่ย
โอ
เมื่อวา
อ่า
้
นนี้มีแต่ใบแก่
เออ
เออ
แต่ประดังกับเบิร์ดมันบ่อยมา
เบิดแซ่บคือกัน
ไว้บ่เหลือ
เว้ย
แก่กว่านี้เด้เมื่อวานนี่
ว่ามันบ่มี
พูดซะเลยพูดซะเลย
คันมีใบแกงที่ที่ไปเฮ็ดเด้ที่ไปตำก็อย่านั่งได้ไหมบีบเอาแต่น้ำมันไหม
คอยได้ล้างถ้วยได้เมื่อวาน
ล่างตัว
ต้องขมแม่นบ่
เอาหยังอีกบ่นี่เอาหยังอีกบ่นี่ใส่แต่ปลาแดก
สูตรนี้ต้องขมแม่นบ่
เดี๋ยว
ยาเขามีบ่เนี่ยยาเขา
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
เอ้ยหมดยาเขายังบ่
มีอยู่มันแห่งหน่อย
ขาดแต่ยานะ
เอ้ ย
ขาดแต่ยาขาดแต่ยา
เข้ากัน
ยาหยัง
มันหน่อยมันเหลือหน่อย
ไปก่อนมาซื้อบักแตงโมกัน
ยาบำรุง
ซื้อยามานั่น
เอาเอาปลาแดกบ้านให้เดียวปลาแดกธรรมดา
เขาบ่ขายยาเลย
ดูพี่น้องเอ
เอาปลาแดกขวดนี่เนาะ
บ่ได้กลัวก็ได้ครับ
้ยมันนั่น
ฮะปากแดงอยู่บ่
เอาเหนียว
เมื่อคืนกินแล้ว
เนี่ยนี่นี่
ครัวท้ายรถ
ติดใจ
นี่นี่อันนี้ใส่ก่อน
วันนี้หนูหนูนาอีหลีเด้อพี่น้องหนูนามา
ค่อย
เอามันติดบ่นี่
พ่อของน้อง
ไฟมันติดบ่
หนานี่มันหนาเกี่ยวเขาเนาะ
เทศมันเดือดอยู่นี่ไหม
ไฟแดงบ่ไฟแดงขึ้นบ่
ไฟสีส้มอ่ะ
แต่คนห่อนก็ไฟสุดดอก
นั่น
เอาลูกโดดใส่ลูกโดดป่ะน่ะ
เอามาก็ยังพ่นเลย
ไฟสีส้มอยู่มันบ่
ใจเย็นๆมีอยู่ผมเอา
ใส่ลูกโดดป่ะ
หมุนสุดไปลองหมุนดู
มานำอยู่ สุดแล้วสุดแล้ว
เมื่อกี้มันติดอยู่เลยเมื่อกี้มันติดอยู่เลย
เตี้ย
โหคนมันห่อนซื้อ
ยับปากเบิง ยับปากเบิง
แต่กันแต่กันสุดไรกับว่าบ่นั่นนี่เอาเอา
หมุนมาทางขวางอะ
โอ้ยมันอยู่น้ำปักท่านปักปักปัก
เรือสุดนิด
ปักปักปัก
ไฟแดงขึ้นป่ะ
เออปักปัก
เออ มันอยู่
โอ้
ปัก
มันอยู่ติดติดปักกัน
โอ้
ติดไป
หมุนขึ้น
มันบ่ได้
ปักพอดีมันติดแล้วติดแล้ว
หมุนขึ้นสุดไหม
ว่าหามันกำลังกันนั่นเด้
ติดแล้วครับ
มันพอดีไหม
โคตรไปติดซื้อ
เอาเดือดแล้วเดือดแล้ว
เออใส่เลยใส่เลย
บูมครับ
วัยรุ่นอ๋อพุ่มกับไงเนี่ยให้เราโซ่ฝีมือว่าได้กินฝีมือเราโดนแล้วดิ
แม่นบ่
เมื่อวานมาทิมอยู่สองค่ำกลับมาเห็นเราให้สั่ง
แม่นบ่ ว้ายบัดนี้ข่อยบ่หนีได้มื้อนี้ข่อยเป่าเลยได้มื้อนี้
เออ
เอาไปจอบในรถเกี่ยวจนว่าเด้อ
แม่นบ่
แม่น
ขัวหนูพะนะเมื่อวานเหลียวมาเห็นแต่ผักกระเดาเต็มอยู่บนป่าหนึ่งรถ <laughs>
สดกินเบอร์เข้าไปแล้วก็แซ่บ
อืม
ผมพอดีเลยว่านี่
ผมพอดี ผมพอดีเลย
อืม
พอคมไรผมพอดี
จักตัวนี่คือเป็นแต่ตัวใหญ่แต่หนู
สามตัว
ป๊าด
ต้อง ตัวละซ้ำแขน
สามตัวมันโลกว่าหมดครับ
ตัวซ้ำแขนโป่งพอดี
ตัวละห้าขีดพอดีนี่
หนูศรีสะเกษ
อืม
โอ้มันๆเลยนี่
แม่นคักแล้วเนาะหน้านี่มันหน้าหน้าเขาเด้
หนูไหวหนูไหวเออ
แม่น
หน้าหนูเลยล่ะหน้านี่
แม่นน่ะขึ้นหน้าหนูเลย
อยู่หน้าเลยบ่
หน้าใส่บ่วงใส่หยังเลยนั่นเข้า
เป็นเป็น
เจ้าเอา
หน้าหนาว
เมนูที่หากินยากเด้พี่น้องนะครับ
หยังอีกบ่ เอายีหลาว่านตัวนี้เอาหยังอีกบ่นี่
ขอโทษขออภัย
เออพอแล้ว
เออมันมีแม่นบ่
ผู้ที่บ่ทานหนู
เออมาอีกเอามาอีก
มีอยู่
แต่ว่า
เอามาอีก
เพราะว่าหนูมันนี่มันหลายกว่าว่านนี่แหละ
เนาะเอามาได้อีกใส่หลายแห้งแซ่บหลายมันได้กิน
พี่น้องรู้จักบ่ผักอีหล่า
ปรุงรสโดย
ผักอีหล่า
บ่
พ่อเอก
นี่
แนวยืมไปยังๆสินะ
ครับพ่อเอก
ก็ใบยี่หร่าไง
เป็นหลาน เป็นหลานผักอีเลิศ
บ่คนละ
บ่ว่าบ่แม่นอีเลิศเด้
ยี่ยี่ไม่ใช่อี
บ่อีบ่
อีเลิศกับอีตู้นี่เป็นพี่กับน้องกัน
พวกนี้มันจะอาหารป่ามันจะ
แม่น
โอ้บ่แม่น
อีลานี่อีลานี่ที่เป็นมันจะเป็น
อีลากับอีตู้
มันจะเป็นแย่ผักอีตูไทย
เป็นยาเย็น
แม่น
โอ้แม่น
เป็นเอื้อยกับ
กะเพรา
ผมก็ว่าผักอีตู
น้อง
ผักกะเพราไหม
ที่แรกเออผมก็ว่าผัก
แต่
แย่
แม่นแม่น
ว่าอีเลิศนี่เป็นอาว
ผักกะเพราไหม
โอ้ยเว้าไปเนาะพี่น้องกันมาซั่นติตำตำฮะตำอีตำกอเขามาซั่นติ
นี่พี่พี่น้องด้วยกันเลย
โอ้ย
พี่ตำก้อวะ
โอ้ยเอา
มีแต่อีกับอีเว้ย
อืม
เว้าไปโลดผู้เฒ่าแล้วก็เว้าไปจั่งใดก็คือดอก
โอ้ย
มันเป็นพี่น้องกันมาแต่ไหนล่ะ
เอาถามผู้เฒ่ากว่าหมู่นี่มันไปจั่งใดใบยี่หร่านี่เอา
โอ้ยบ่จักเลย
จั่งซั้นแหล้ว
เนี่ยดูว่ามันเป็นใหญ่ผักอีตูไทย
บ่จักเลยเ
เออ
อืม
ฒ่าก็เฒ่าซื่อๆเด้เฒ่าญ้อนอายุหลายซื่อๆเด้
คันคนบ่มักมันสิว่าขิวแต่ว่าคนมักสิหอม
มันสิหอมมันสิเผ็ดเลย
แม่นมันออกเผ็ด
เอามันติดบ่นี่
เอ้าว่าว่ามันเย็นบ่แม่นบ่สรุปแล้วเผ็ดแม่นบ่
อ๋อสูตรไฟนะ เอ้า
มันปากมัน
โอ้ย
เอ๊ะปลั๊กไฟตัวนี้เป็นหยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดับบ่ โอ้ยบ่ได้กินจักเทื่อดอก
เปลี่ยน
บ่ได้
ปาก
รูใหม่เปลี่ยนรูใหม่
พุ่นน่ะปลั๊กเพิ่นจักอันใดเนี่ยเป็นซึมๆอยู่บัดนี้บ่
เออ
ปิดไปเออรูบ่ดี
จริงมันเดือดแล้วเด้นี่
ไอ้ได้นี่แม่
เออมาแล้วมาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกท่าเวลาพอดี
ค่อยว่า
โอ้ยเวลาเลยสิเบิดก่อนมันสิบ่ได้สองคลิปพู้นติ
เอา
<laughs>
หยุดไว้ก่อนดิเอาเนี่ยมันสุก
สาม
เออเนาะ
สามสามทั้งอืมใส่ปลาร้าพร้อมปากแดงอีกต่างหาก
สูตรพระเอกสูตรไผกับสูตรมันครับ
อืม
ให้ไปตั๋วพี่น้องหลายปากแดงว่าซั่น
แม่น
ปากบ่แดง
ตัวนี้เป็นขั่วถ้าผัดอีกแบบหนึ่ง
โอ้ข้อยก็พยายามเตะใส่โปเจ้าอยู่
ถ้าผัดต้องใส่น้ำมันมันขั่ว
แม่น
ขั่วหนู
นี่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 
อันนี้สูตรครัวครับ สูตรศรีสะเกษจากเอก <laughs> เอกหนองคู
เอาเริ่มปรุงแล้วพี่น้องบาดที่นี่
โอ้คลิปแรกเลยครับนี่ได้มาถ่าย
แม่นผมก็คลิปแรกครับเนี่ย
คือกันละ
เชฟ ฝีมือชั้นเยี่ยมมาจาก
คลิปแรกในมือนี้เลยนี่
เอาพี่น้องครับ
พ่อเอก
สุกพอดีครับจบคลิปพอดีครับ
กำลังฟดแล้วครับ
คลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้อง
กำลังฟดแล้วครับพี่น้อง กำลังฟดแล้วพี่น้องกำลังฟดแล้วโอ
โอ้ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ
เอา
้ย
เอาเ
ซะนั่นน่ะ
นานนาน
อาซ้ำนี่แหละครับผมนี่แหละพวกใหญ่เฮามาโซ่ฝีมือครับขอบคุณเด้อที่รับชมคลิปปาโกครับพี่น้องครับ
ว่าแล้วตัว หน่อยบ่มันหน่อยบ่ ใช่บ่มันหน่อยโพด
ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ไอ้หมอดเราบ่ยอมเลยใส่มันเก่งกว่าข่อยบ่เนี่ยไอ้หมอดน่ะ
รู้เลยล่ะ
หันหลังให้บึ้มทีเดียวเลย
มามาถ่ายคลิปกันว่าโอ้มีเดือนคืออยู่นั่นแถวว่าจัน
อะไร แต่ว่ามันนี่เดือนงามเลย
ไว้ขึ้นไปหากันเอ้ยบุ่มบัดเดียวเนาะ
โอ้เมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานนี่สุดยอดเลย
โอ้พี่น้องมันก็แซ่บ
บอกว่านี่พอขมอดลงมาพอดีเนาะ
อืม
แม่น
เอ
เกือบ้บ่ทันแล้ว
ย
เอาอีกว่าโดดโดด
เอาอีกก็ได้มาเผ็ดหลายก็ใส่หลาย
โอ้ยหิวเขา
ใส่กระโดด
แต่ใบนี่มันก็เผ็ดแล้วเด้
วเอา
บ่ใส่
มันเผ็ดจริงว่ามันเป็นยาเย็น
ถ้ากลับกินกลับได้หนึ่งเสียนนท์ไปใส่หลัง
มันมันมันออก
สมุนไพร
วันหนึ่ง
ออก
ต้องเอาของบ่
ซ่าๆ
ไปซื้อบักแตงโมอยู่หน้าปากซอย สมุนไพรล้วนๆเลยนี่
เออลองมึงกันเลย
อ่านี่แหละ
เออตื่มมาแล้วบัดนี้
อ๋ออันนี้อุ้ย
เอ
ยอด
สุดยอดเลยมัน้สีสัน
ย
ของแท้เลยมัน
วันนี้สีสันสุดยอดเลย
เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง
สิใส่เอ้าเฮ็ดจั่งใดผักกะเดาเราสิใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเอาใส่อั่นโพๆนั่นติ
ให้มันเปื่อยก่อน
ทุกเดียวค่อยเอาใส่ตัวนั้น
ตามสูตรมันละ
เอ้า บ่ทันสุกตินี่
แต่ว่ามันสุกดีๆก่อน บ่ทันสุกหรอก
งัวคือโตใหญ่กว่านี้คือกินดิบ
แน่ว่าดีแล้ว
ครับนี่แหละครับให้ครัว กองเชียร์หลายนะครับเพิ่นพ่อพญาอาทิตย์
พ่อพญาครับคือกัน
อันนี้ยูทูบเบอร์ที่เฒ่าที่สุดในรถบ้านครับ
ครับผม
ปาโกสุริโยบัญชา
ฝากได้ด้วยครับ ฝากช่องพ่อพญาฝากช่องพ่อเอกฝากช่องดาราครับ ดาราเฮาดาราใหญ่ครับป๋าอำนาจ
นี่ไอ้คำมอส
ฝากเบิ่งคลิปเนี่ยป๋าโกเดี๋ยวนี้บ่หลายดอกคลิปประมาณ
มากก็ออกไป
สามร้อยวิวร้อยกว่าวิว
มาไหม
มากก็ออกไป
แปดวิว
บ่พอใจอ่ะ
เอา
อิหยังอีก
มีเรื่องแล้ว
บ่มีกระแส
เพราะห้องใกล้ลูกไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สูตรสูตรสูตรเจ้าตำตำใส่กระชายนะบ่สูตรสูตรสีเกตบ่ใส่เห็นบ่
บ่บ่ได้ใส่ครับ ถ้าพัดใส่อยู่
ปกติใส่บ่ คันผัดใส่อยู่
ครับตัวนี้ออม
แต่ว่าออมบ่ใส่เห็นบ่
บ่บ่
อืมเห็นบ่ ก่อนบ้านผมต้องใส่กระชายเด้ใส่ปลาแดกปลาแดกบ้านใส่กระชาย
ใส่ก็ใส่กันใส่พวกไข่อ่อนพวกหยังกับพี่ผัดนี่นะ
ออมอะ ต้องเป็นผัดแม่นบ่
ตัวนี้ออม
เดี๋ยวก็สูตรสูตรเจ้าคันครัวจั่งซี้ก็ต้องใส่แต่ปลาแดกซื่อๆครับ
ครับ
อันคันคันผมเฮ็ดจังซี่นะ
แต่ปลาแดกชูรส
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดซื่อตำเครื่องซื่อใส่
คั่ว
ถ้า
กระเทียม
อันนี้เพิ่นคั่วน้ำเนาะ
ไอ้ตะไคร้ใส่อยู่
อืม
ตะไคร้ก็ใส่
อ่า
ถ้าไม่ค่อยค่อยเอาไอ้พริกลงก่อน
อา
กระทะร้อนๆเนี่ยเอาพริกลงก่อน
ล้วนล้วนพริกก่อนเออ
คั่วให้พริกมัน
แม่นให้มันหอมก่อน
มันกรอบจักหน่อย
ตัวนั้นมันใส่น้ำมันตัวนี้บ่ได้ใส่น้ำมันเลยออม
เออ ก็คนละสูตรคือว่า
ผมก็สิสูตรก็สิก็สิล้วนน้ำมันก่อนแล้วพวกพริกแกงก่อน
บ่ มันได้กินเมื่อคืนรู้สึกว่าห่วยเราเฮ็ดแซ่บเนาะนี่มันซั่นบ่ได้ย่องเด้บ่ได้ย่องกินเด้
สูตรไผก็สูตรมันเออ
สูตรครับ
แซ่บอันนี้แซ่บอันนี้ยอมรับว่าแซ่บอันนี้
เอาอีหลี
หมดแล้ว เว้าไปเนาะ
ใส่ยามใดบัดนี้ใบอันนั้น
<laughs>
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
ดอกมันใส่บ่
เอาสดทีนึงว่าสิว่าสิสดทีเดียว
เราก็สิใส่ดอกมันล่ะล่ะ
ว่าแซ่บตัวเอาอีกก็น่าว่าแซ่บตัวเอาอีกก็น่าสามสี่ ว่าได้แดดเลย
ใส่ไปปลาแดกนี่
โอ้ย
ใส่ไปแล้วครับ
เอาเกลือบ่รึบ่น้ำปลาก็พอแล้ว
บ่บ่ใส่
โอ้ยหอมหิวข้าวเด้บัดนี้แหม
เอา
ใส่
ลองให้มันเปื่อยๆแน่นิ่มๆนะ
สร้างว่า
อืม
ขนาดใส่ผักนอกใส่โลดน่ะ
เขามีบ่บุบ่แม่นเบิดแล้วติ
มี มีอยู่ดอก นี่พี่น้องเป็นตากินบ่
หมูใหม่ๆนิ่มดีครับเลย
อ่าเดือดปุบๆครับบรรยากาศ ครัวท้ายรถกับอ้ายคำมอด นี่ครับฝีมือโดยเชฟเอกหนองคู
อืม
บ่ธรรมดาเด้คลิปแรกนี่สิบ่ปังฮอดห้าหกหมื่นบ่นี่แหม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไว้ลองมาเลยตัว
เอาไปเลย อันนี้เอาจักห้าร้อยวิวก็พอ
เกี่ยวห้าหมื่นบ่เด้คลิปนี่
จัดไปเลยป๋า
คันพี่น้องไอ้ไอ้คันพี่น้องกรุณาก็กด
คลิปนี้ว่าสิเอาจักเจ็ดหมื่นเลยพี่น้องกรุณา
ป๊าดพระเอกคือสิโปมแท้เนาะ <laughs> ไอ้มอดได้เสี่ยวหลายปานใด
สีสันเป็นแต่โอ้เป็นแต่แซ่บ
อะไร
นี่แหล้วคลิปเนี่ยเสี่ยวจักยอดยอดเท่าใดนี่
ยอดนะ
เออ
เอาจัก
สองร้อยก็พอบ่หลายดอก
แปดพัน
โอ้ เอาโดนๆบ่ได้ถ่ายนำเลาจักเที่ยเดะเพราะว่าเลาไปถ่ายกับลูกกับเต้าอยู่อั่น ในครัวเลาพู้นน่ะ
เนาะ
เอาบัดนี้
โอ้
วันนี้เอาดอกใส่น้ำเมื่อ
ที่เด็ดแล้วครับ
อ้าวเริ่มแล้วเด้
วานใส่ไป
ที่เด็ดแล้วครับ
อเริ่มแล้วพี่น้องของแซ่บ
เด็ดแล้วครับปล่อยปล่อยท่าไม้ตายแล้ว
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วนะครับนี่คือ
เมื่อวานนี้เอาแบบนี้ใส่ได้เมื่อวานนี้บ่มีนะ
เอาใส่เลยเอาใส่
โอ้ใส่อีกจักหน่อย
ใส่ดอกกระเดานำ
เอาเลยบ่ เมื่อวานนี้เฮ็ดแบบนี้เลย
มันเป็นผักนี่เอาใส่เลยพูดอ่ะ
แม่พี่น้องพี่น้องมึงดู ที่เด็ดจังซี่
พูดอ่ะ โอ้นั่นนะ
ฉีกบ่บัดนี้ฉีกบ่
โอ้มันได้สดมันได้สด
บ่ได้ฉีกหมู่บ้านนี่แบบนี้เลยนี่
เออนั่นนะ
โอ้เนี่ยใบ
เอาแบบนี้อีหลีหมู่บ้านนี่
นี่แหละได้สด
บ่ได้โฆษณานะครับของจริงนะครับนี่
ใบแก่พร้อมเลยนี่
นี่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 คือ
โอเค
ผักกระเดาครับ
ใส่
ผักกระเดา
กระเดา
ใส่อีกบ่นั่นบ่ใส่อีก
ครับ
ถ้าคำว่ากระเดาภาษาเขมรนี่เขาจะ
บ่นั่น บ่ดอกมันใส่อีกบ่
เดี๋ยว
พอแล้ว
บอกว่า
เดี๋ยวลองมึงก่อนมันใหญ่มันขมแห้งมันบ่แซ่บเลย
อิหยังล่ะ
ที่
ผมบ่ทำนึง
ผมพ่อแอมแรมบ่
ผมแห้งบ่แซ่บ คนละกระเดาเด้ภาษาเขมร
เม็ดเม็ดมันเอาไว้ถ้ากินกัดเอาบ่
เอาเอาน้ำใส่อีกแน่หน่อยหนึง
ตามที่นะ
นี่ก็ได้น้ำเย็นก็ได้
มื้อนี้หนูหลาย เมื่อวานหนูบ่หลายคือมื้อนี้เด้
แม่นให้ได้สดน้ำเนี่ย
<laughs> สุดตรงไก่
อืมที่บ่ได้อีกสองคลิปนี่พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอาไว้สมีสกอนเดอร์สำหรับกินนี่มาครับ
เอาเลยจักสามคลิปพุ่น
กินขวหนูน้ำกันได้อพี่น้องนะครับฝีมือพ่อเอก
หนองคู
เอกหนองคูศรีสะเกษครับศรีสะเกษ
หนูมาได้ใส่ครับ
เอกหนองคู
หนูมาเนี่ยสิบ้านของกู
หนูมาได้โคกว่ะ
เออหนูมาแต่บ้านหนองคูบ้านนี้เราอุ้งอิงพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ
มาจากบ้านยีลาเลยครับ
หนูก็มาจากบ้านที่ลาอีก
ผมอ้าว เอาไว้คลิปหน้าจะพอกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ
คนดีๆจะถือปลายมาเด้อพากันเอานายแม่มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
แม่ แม่บ่กิน
ขัวหนู
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หนู
ป๊าดขนาดได้บ่ได้ใส่น้ำมันแม่มันยำๆหมูมันมันดีเนาะ
เอาแม่โบกมือบายบายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆหนูมันหลายอยู่
หนูมันหลายดิ
อืมโอ้ยสมปากหามเลย
เขาสมปากแล้ว
เอาดอกมันใส่ก็ได้
บ่ค่อยกินก็ได้กินนี่ล่ะ
ว่าซั่น สมปากแล้ว
ห่วยๆเลยจางๆเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปลาแดกหลาย
บอกมันขมบ่อน
ฮะ มี
ยังเดี๋ยวเอาไป
อืมพอดีแล้ว
เออเอาไป
พอดีบ่
เออพอดีแล้วพอดีแล้ว
มีน้อยหนึง
แต่ว่าแซ่บเลยที่เอา
เนี่ยผัดว่าอีกแล้ว
แต่อันผงน้ำปลาใส่
ตักออกจากถ้วยกันนะ
โอ้ย อย่าบอกคือหมอลำหลาย
โอ้พี่น้องสิบนาทีแล้วครับเอา
อ้าว
คลิปนี้มากินน้ำกันครับคลิปนี้ไว้ทำนี่ฝากช่องฟ้าอำนาจไว้นะครับในอ้อมอกใจ
เอาเด้อบาทนี่เอาแล้วเอาแล้ว
ช่องปากช่องพาโกไว้นะ
โอกาสดีนะครับมาไทยพระเอกเอกน้องคู่
มันต้องขมหน่อยนึงขมแห้งบ่แซ่บเลย
แม่นๆผมน้อยนี่ผม
ตรวจจาดฝาดผมนะครับนะ
เอาลองชิมดูแซ่บ